ระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะก็คือระบบบริหารคุณภาพ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นเลขรหัสการรับรองที่ออกโดยองค์กร ไอ เอส โอ นะคะที่เป็นมาตรฐานสากลที่ยอมรับกันทั่วโลก โดยระบบนี้จะเกี่ยวกับการบริหารคุณภาพ ถ้าเราทำตามข้อกำหนดหรือข้อบังคับที่เขากำหนดไว้ได้ เราก็สามารถขอรับรองมาตรฐานนี้ได้ ซึ่งเป็นการรับประกันได้ว่าบริษัทเราจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างมีคุณภาพเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ ซื้อมาค่ะ ไม่ใช่ จริงๆจะบอกว่าภูมิใจมากเลยนะ ระบบนี้บริษัทเราได้มา สิบสอง ปีแล้วนะ ถ้าเทียบกับคนเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นซ่าๆนะชอบความท้าทาย และที่สำคัญเนี่ยเราได้รับรองทางระบบเลยด้วยขั้นตอนของมันก็คือเราก็เซตระบบขึ้นมานะว่าเราจะทำแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาปรับให้เข้ากับข้อกำหนดของ ไอ เอส โอ เมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็หา ซี บี นะคะซึ่งเป็น Certification Body เนี่ยมารับรองเมื่อตรวจและผ่านเนี่ยเขาก็จะออกมาตรฐานนี้ให้เรา แต่ละแผนกเนี่ยก็ทำงานไปตามปกติ และ ไอ เอส โอ เนี่ยก็จะช่วยไปไปปรับไปเสริมให้เข้าระบบ เพราะบางวันเนี่ยแต่ละคนอาจจะลืมทำนู่นทำนี่ไม่ตรงระบบบ้าง เราก็จะไปคอยช่วยเตือนว่าเอ้ยวันนี้พี่ลืมอะไรหรือเปล่าทำอะไรนี้ตกไปไหมนะเปรียบเสมือนแบบเป็นเลขาส่วนตัวที่คอยแบบบอกแล้วก็คอยแนะนำเขา นอกจากนี้เราก็มีกิจกรรม ไอ เอส โอ New ที่ออก สอง เดือนครั้งนะคะ แล้วก็มีจัดตรวจประจำปี Internal Audit มีจัดงาน Quality Safety Day แล้วก็มีมอบรางวัล Project Quality Award ตอนนี้ก็มีกิจกรรม ไอ เอส โอ Care นะคะที่ดูแลโครงการต่างๆที่เกิดขึ้น มีกิจกรรมอื่นอีกมากมายที่ส่งเสริมความเข้าใจในระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ค่ะ หากคุณกำลังมองหาบริษัทที่มีคุณภาพ ไอ ที เราเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
Because you are a key person in quality system เพราะคุณคือทรัพยากรคนสำคัญในระบบคุณภาพ ตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิด คุณก็มีสิทธิ์แจ้งเกิดที่นี่
ไปไหว้ไอ้ไข่ได้โชคลาภ ถ้าอยากได้ทำงานมีระบบคุณภาพให้มาที่เรา
ชีวิตก็เหมือนกล้องอยู่ที่โฟกัสอยากให้มันชัดตรงไหน ไอ เอส โอ ช่วยให้คุณโฟกัสการทำงานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ใต้คางอ่อมยังมีเหนียง แต่ถ้าอยากได้งานที่มีคุณภาพและคนข้างเคียง ต้องมาร่วมงานกับเราสิคะ ละแม่ละแม่